ดีพี่พน้อง,องสบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขกุสกคนมื้อนี้กับพอการยู่ทุ่งให้ทหุ่งนาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้มเอมื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังน้องดิชาขีโรเต้นสิขีโรแต,น,ตน,นขีโรแตนเฮ็ดหยังข้ตกตกนขเขามันเป็นข้นเขาอะข้นเขาคีโรแต้นข้นเขาคีโรตอกตอกข้นเขาเพิ่นว่ามื้อนี้เฮาสิ่ขนเขาวเนาะลูกๆเพิ่น ค้นเขา่าอ่าค้นเขาที่ว่าห้าเ,าเกี่ยวแล้วะนะพี่น้องแล้วก็ห้าก็สิไปค้นไปโป๊กไวก่อนเนะาะเพราะว่าอ่าะไรเงี้ยนว่าฝนสีตกมือนี้มืออื่นนี่นเนาะห้าก็สีฝปก่าค้นเขานะพี่น้องเนาะฝากเป็นกําลังใจให้น้องวิชาน้องนมนิม่มและกับน้องนีน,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 นาใน,นเด้ออย่า <c oughs> ลืไลไรลูกอย่าลื้ลไรแม่บอกคลิปเอกไม่ค้นเขาแค้มเพื่อนพี่น้อง ให้ตะก,กะพอพ่นมัดแล้วนะเพ่นก็นให้ลูกพ่นขนขั้นมันนักก็เอาเทอละหน่อยที่ลูกเอาเทอละมัดดูตนเก็บออกจากรางรถนี่เก็บออกจากทางรถอีแตนก็ะคุณน้นองดิชาจะไปขี่รถอีแตนถาแล้วคุณเข้าคนใจรถอีแตนแล้วเขาก็เสียเอาเมื่อวาอยู่หนาเหานนือดนาอพี่น้องบนหันมนโนนแน่เผื่อว่าฝนตกมา น้ำกระสิบเทิงมันนสิบถือมันเขากระสิบัเปีกนี่รถอีเทนเฮา้ลงที่สากกระเขียมสีขี้แต่รถเอาต๊ะได้ดุเยยกัง่อนอ่เลยจังอนี่โอ้ยยกอนี่ไปไปฝ้าเกี้ยวลลกฝ้าขนแม่กระสีแม่กระสีฮุบเขาน้ำนพอจะมัดอยู่คนเดี๋ยวพอมัดจะเบืองนั่น ที่นั่งรถจังสันบ่เออนั่งฐาเด้อี๋ยวแม่สิต่างกองก่อนอันนี้ก็คือก,กิจกรรมประจำขอบครัวเฮาหนอนย,อย่ามห้ย,ย่ามหน้ากับพากันเหต เขาน้าพี่น้องเลยอุ๊บเป็นกองเป็นกองไว้ให้พอหนุ่มนิ่มแล้วมาหมาดลูกๆก็กับค้นคือรถถ่านนะเข่าตัดใบแต่มือบ้านนี่เป็นพี่น้องตัดใบแล้วก็ป้ายให้มันตากแดดให้มันแหงๆแดดนึง กเพราะกันมาฮุบจงังววาอยากเป้า่าฮุบเข่าสองสามไฮัดไว้ฮุบแ,แ,แ,แล้วแดวเล้วหด้อาก็จะค้นแดวแล้วอยู่ห้ังนั้นไฮหนึงเขา่ากำมือเป็ย่งเข่าขาวจิงัดไว้จังวะอยากมันคำานีก็หาโม่งแร่งเราที่น,อน้องเลย เป็นก้องเป็นก้องว้สมัดหนึ่งมัดหนึ่งห้องละมัดละมัดมัดวบแต่จะให้ลูกเป็นมาขนข้นขึ้นรถอีแตนไปวไ้เหือขึ้นรถอีตอก,ตอก เฮ็ดแล้วเก่าเฮ็ดแล้ว,ว,วมันสิค้าสบามันส,นนสคำมันสิแลลวคำมันสิเมืดย 也熬来来滴咯。Ahora, ไฟอดีมรถไฟดุ๊ดดุ๊ดาุ๊ดาุได ขี่รูน่ะ h ะขี่ิาบีตาบุญดนยี่ตาน่นมามแดงเว้าหาโมพี่น้องเอ้ยลมเย็นดีเบีเบียดเย็นดีพี่น้อง ตอนสองโมงฝนลงมากต่สองโมงฝนพี่น่ด้วยก้อนกระเลนแห้งหละแยกละวก็ถิว่ดเหวสมบูรณ์จะคุบจะห่อจะยังงานบุษบานันสิฟ่มหระจงว่าพอเป็นฝ่ามัดฝ่าวัดฝ่าวุบ ฝนบดตกไข่ตีพี่นอ้องมื่อแรงเนี่ยกู้เขาพ่ะท่านล่ะอย่างเี้ย,ย,ย,วยนว่าฝนสิตกะบ้นตอนแรงมันจีนบบ้านจันทร์ฝนบดโต๊ะไข่ใกล้ีพี่น้องเลยเขาย่างไห,หนงกูก้พระท่านมันทำร้ายหนักมีที่ให้ที่กู้ยูุนิล่ะพี่นอ้องเอ้อ บอลลูกอุนนอ่นเขาเย็นอุนนอ่นเขาเย็นเอาเด้อลูกเด้อเขาเย็นหลาย ตรงนี้นาขึ้นเมื่อหนึ่งเขาพี่นอ้องไห้เพิ่นขึ้นเมื่อข้างหมอเขาไว้เห็ดหน้าท่านป่าท่านฝาานฝมันยังคิดคิดพี่นอ้องบานห้องกับอิงตามธรรมชาติร้ายส่วนร้ายก็ได้อิงตามธมรรมชา,าติาหตามมตาเห็ดหน้าอัานปีนี่ะน้ำป่าน้ำฝนใส่น้ำป่าน้ำฝนำฝ ยามนี่ยท่านฝุนตกมาเหี้ยเจ้าของท่านเปียกเบิ้ดขกับเปียกเบิ้าต่างวั่ก็ที่นี่เยหเยีย่าพนตกมามัดเจนอ่ะท่นมาบานท่านก็ได้เพรน้องนุมน่มมีมาเอาเป็นเมื่อฝนเออไซโดริเซนเป็เนเมื่อก่อนแ่้วซโรตกตอกเป็นเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้นุ่มมก็พอกำลังเนียนเขาพี่น้องให้แม่ขึ้นไปเอาน้ำจากสวของเขาไว้ นอาอย่าเขาออก,าออกาไมอามาพ่งแ่งเ,เราตัดตึงแรงบ้านนี่เาอยากแห่งกันไ,หไให้ต้อม,มารถตองกีนนี่บางกีนแขงดีเล่เบาดีเอาไปุดู เจ้าว่โอ้ยน้องดิสาเปืน่อน้องเอนอยู่ไหมแม่ เหีหหเ้ยนาะยเี้ยงเี้ยไหนะยังเอาสิดมันสีขัๆดูัน อันนี้พ่อบลาลุดอนนี้น,านา้ำน,น,น้ำเออน้ำน้ำน้านาีนานา่ทแสเอาเขาลงไงไว้ปเอาเขาขึ้น ยังมองห่งยังมองังมองยังมองมันสีพมต้องถือเจ้าฮรุคปามั่เห้ pim, อือขาอโลนี่ออจสิ่นคือนางเบ่งอยู่เพื่อนไปนางเบ่งอยู่เพื่นไปตรงนี้นากอึ้นมากอยน้องวิชาอยากซอยกน เว้นอน้าเออไปย่อย่อย่อไปย่อมือสบายดีเด้อไปไปมาไปดีบอสำหรับคลิปนี้กะสีไทยให้พี่ให้น้องเบื้องเพียงทอนี่ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฮิตกิน้็กบันดาลในเด้อพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายอีละเหมือนแห้งแล้ว